สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlock Zodiac นะคะ ช่องที่ให้ความรู้ทางด้านของโหราศาสตร์ไทยและก็โหราศาสตร์จีนนะคะ เรายังคงอยู่ในส่วนเรื่องของโหราศาสตร์จีนกับการดูดวงชะตาคน ถามว่าทำไมทางช่องเน้นในเรื่องของการดูโหราศาสตร์จีนนะคะ ในการพยากรณ์คนดังนะคะ เหตุผลง่ายๆนะคะ เพราะว่าโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถ้าไม่มีลักษณะของลัคนา ลัคนาก็คือณเวลาเกิดเนี่ยมันอาจจะ เพี้ยนไปจากความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็การนำเสนอดวงชะตาบุคคลเนี่ยอาจารย์อยากจะเน้นความเป็นจริงของแต่ละบุคคลในวันที่ชะตาเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นโหราศาสตร์จีนเนี่ยจะย้ายเป็นนักษัตริย์ต่อวันต่อวัน นะคะ เพราะ วันที่เกิดเนี่ยจะเป็นลักษณะของธาตุหนึ่ง เพราะฉะนั้นใน1วันมี 24 ชั่วโมงนะคะ ก็จะ เรียกง่ายๆว่า short ลงในลักษณะของการเจาะได้มากกว่านะคะ นอกจากคนที่มีเวลาที่เข้าหลักสัมพันธ์มีการแปลธาตุนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะของรูปดวงเนี่ยจะไม่ค่อยเปลี่ยนนัก จะใช้เวลาใน 24 ชั่วโมงใน 1 วันนะคะ ซึ่งจะเข้าเขามากกว่าในการที่นำมาวิเคราะห์ดวงชะตา เอาเป็นว่า ก็เราได้ข้อมูลจากคนที่มีชื่อเสียงและก็ประสบความสำเร็จ เราก็เอานำดวงของเขามาเป็นตัวอย่างในการดำรงชีวิตนะคะสำหรับคนที่มีความฝันหรือ ดารานะคะที่ตัวทางช่องเนี่ยนำมาเสนอ เป็นคนที่คุณรัก คนที่คุณถูกใจเป็นไอดอลในความรู้สึกของคุณ คุณมีความรู้สึกชอบผลงานของเขา คุณมีความรู้สึกชอบความเป็นตัวตนของเขา ชอบใน อัตถกิริยาบถของเขา คุณก็ จะภูมิใจนะคะ แล้วก็เขาคือความฝันของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นความฝันของเรา เราอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความกระตือรือร้น และอยากก้าวเข้าสู่ความฝันของเรานะคะ คนที่เรารักเขาคือคนที่เราชอบเรารัก เรามีความภูมิใจที่ พึงพอใจในตัวเขา แล้วก็มีความพึงพอใจในตัวเขานะคะ แล้วเขาก็เป็นรูปแบบฉบับในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความชอบความถูกใจ การหลงรักหลงชอบนะคะสำหรับคนดังเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะเขาคือความฝันของเรานะคะสำหรับบางคนเนี่ยจะมองคนที่เป็นไอดอลเราเนี่ยคือบรรทัดฐานในการดำรงชีวิตนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่ในส่วนของ Copper Chinese Horo นะคะ สมพงษ์ชงหะกันนะคะว่า เรามาดูความสมพงษ์ของรูปดวง ความสมพงษ์ของจังหวะชีวิต ความสมพงษ์ทางด้าน ความสัมพันธ์นั้นจะเป็นไปในรูปแบบไหน เพราะแต่ละคนมีความสมพงษ์นะคะ ในรูปรวมก็ดีในจังหวะชีวิตก็ดีเนี่ยที่แตกต่างกัน และจังหวะตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นว่าในชีวิตของเรานะคะ ประเด็นสิ่งเหล่านี้มันสร้างความสำเร็จและรูปแบบออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะสำหรับความสัมพันธ์ในเรื่องของความสมพงษ์ชงหะนั่นเองนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูดวงคนดังกันนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวทางช่องนำเสนอดวงของน้องเบสนะคะ รักวนีนะคะคำสิงห์นะคะลูกสาวของคุณสมรักคำสิงห์นะคะคราวที่แล้วเนี่ยอาจารย์ดูดวงของน้องคุณตรงๆไปแล้วนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูดวงของน้องเบสกันน้องเบสถือว่าเป็นเน็ตไอดอลและก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของโซเชียลเธอ ใช้ รูปแบบของความคิด การสร้าง connection นะคะแล้วก็รูปแบบของการทำ story ได้อย่างดีนะคะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเธอถือว่าเธอเป็น เด็กที่เก่งแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็เข้าใจในเรื่องของโซเชียลสามารถทำออกมาเป็นรายได้แล้วสร้างความสำเร็จให้กับตัวเธอนะคะถือว่าเธอเป็นผู้หญิงเก่งนะคะแม้แต่อายุน้อยก็ประสบความสำเร็จได้นะคะเป็นรูปแบบที่อาจจะ สร้างความใฝ่ฝันให้กับคนรุ่นใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคเทคโนโลยีแล้วก็ดิจิตอลแล้ว รูปแบบการทำงานรูปแบบของการสร้างความสำเร็จรูปแบบในการที่จะทำให้ชีวิตมีความก้าวกระโดดเนี่ยจึงไม่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูดวงของน้องเบสรักวนีคำสิงห์กันนะคะถามว่าทำไมตัวอาจารย์เนี่ยถึงตัดสินใจดูดวงของน้องเบสนะคะเนื่องจากข้อแรกนะคะ ทำดวงของน้องตรงไปแล้วแล้วก็ช่วงนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีข่าวของน้องเบสกับน้องตรงๆกันในรูปแบบของอาจจะ สร้าง connection การหลอกลวงเดี๋ยวเรามาดูวิเคราะห์ดวงกันว่าการหลอกลวงหรือมันเป็นเรื่องจริงนะคะหลายคนอาจจะยังสงสัยแต่ถ้าเรื่องของดวง ความสัมพันธ์แบบนี้มันเป็นในรูปแบบไหนอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งที่ทำให้คนเรา สร้างมิตรภาพและความสัมพันธ์ที่ดีตลอดไปก็ได้นะคะเพราะคนเราบางครั้งไม่ได้แปลว่าเราจะต้อง คบคนนี้แล้วคนคนนี้จะเป็นเนื้อคู่เราชั่วชีวิตนะคะคำว่าเนื้อคู่กับความสมพงษ์นะคะและก็ผู้ร่วมงานนะคะบางครั้งเนี่ย คนบางคนเหมาะที่จะร่วมงานกับเราทั้งชีวิตคนบางคนเหมาะที่จะเป็นเนื้อคู่นะคะเนื้อคู่คืออะไรเนื้อคู่คือคนที่จะต้องอยู่กับเราอยู่เป็นคู่ทุกข์คู่สุขเขาเรียกง่ายๆว่าคู่เวรคู่กรรมนะคะถ้าเป็นลักษณะของการมองแบบระยะยาวแต่ลักษณะของคู่รักคู่จิ้นนะคะคู่ที่ส่งเสริมสร้างรายได้คู่ที่ ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตดีๆอันนั้นเขาเรียกว่าความสมพงษ์นะคะคู่สร้างทรัพย์นะคะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องของคู่รักคู่ชีวิตหรืออะไรต่างๆจึงต้องแยกออก ตามแต่ละรูปแบบนะคะถามว่าเป็นเรื่องของการหลอกลวงไหมทุกคนไม่ได้หลอกลวง การที่เราคบใครสักคนแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ไม่ได้แปลว่าคนคนนี้จะต้องเป็นเนื้อคู่เราอาจจะเป็นคนคนนี้เป็นคู่บุญ คู่ที่สร้างรายได้คู่ที่ทำให้ชีวิตเราดีดีนะคะอันนั้นแยกไปทีละเรื่องเดี๋ยวเรามาดูดวงน้องเบสกันนะคะน้องเบสนะคะรักวนีนะคะคำสิงห์เนี่ยเธอเกิดเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 2543 จริงๆอาจารย์จะทำตั้งแต่ช่วงที่ทำดวงน้องตรงๆแล้วแต่เนื่องจากหาดวงของน้องเบสไม่ได้นะคะเพิ่งจะเจอขึ้นมาหลังจากที่มีข่าวก็เลยเดี๋ยวนำดวงของน้องเบสมาดูกันนะคะเธอเป็นคนธาตุไฟนะคะวันที่เกิดเนี่ยนักษัตริย์จอนะคะเป็นคนที่นั่งกรุทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมีความสามารถในการหาเงินบริหารทางด้านการเงินและได้รับโอกาสทางด้านการเก็บทรัพย์ได้ตลอดเวลาราศีล่างนะคะเป็นราศีที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ความคิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธาตุไฟนั่งพื้นที่ธาตุดินและตรงนั้นเป็นพื้นที่กู่ทรัพย์เธอเป็นคนที่ออกแบบ เป็นลักษณะของคนที่สร้าง connection ได้ดีนะคะสร้างรูปแบบเป็นคนที่ ทำอะไรแล้วเนี่ยมักจะคิดอะไร ออกรูปแบบออกมา ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ connection เรื่องของรูปแบบเรื่องของการสร้าง story การทำให้คนติดตามใน Instagram ก็ดีในเรื่องของการสร้างเรื่องราวต่างๆถือว่าเธอเป็นคนที่มีความสามารถนะคะในการทำงาน นะคะในเรื่องของวงการการสร้างความจุดสนใจหรืออะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะอันนั้นเป็นลักษณะ ที่ทำแล้วสามารถเป็นทรัพย์สินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดวงของคนแต่ละบุคคลจึงไม่เหมือนกันและเป็นเรื่องของการสร้างโอกาสในชีวิตมาดูที่เดือนชะตาเกิดนะคะราศีธาตุบนนะเป็นธาตุทองนั่งนักกษัตริย์ เป็นพื้นที่นักกษัตริย์มะเสงนะคะ เป็นพื้นที่แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นการเงินที่ได้มาเป็นการเงินที่มั่นคงและสร้างรายได้จากความมั่นคงและมีความก้าวหน้าในชีวิตเพราะว่านักกษัตริย์จอที่นั่งในวันชะตาเกิดเป็นพื้นที่ที่แข็งแรงมีความก้าวหน้าในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมาดูที่ตำแหน่งปีกันนะคะตำแหน่งปีเนี่ยธาตุทองเหมือนกันนักกษัตริย์มะโรงนะคะเป็นพื้นที่ที่ชงกับวันชะตาที่เกิดเพราะฉะนั้นเรื่องของเงินทองหรือรายได้ที่ได้มาจะได้รับทรัพย์นะคะจากตำแหน่งรายได้ประจำเพราะฉะนั้นงานของเธอนะคะเธอทำไปทำมาจะกลายเป็นรายได้ประจำนะคะจาก รายได้ที่เป็น private ก็คือรายได้ที่อาจจะ คิดว่ามันไม่แน่นอนกลายเป็นรายได้ที่แน่นอนเนื่องจากราศีธาตุบนธาตุเดือนเกิดนะคะธาตุทองอินเนี่ย ได้เป็นรากแก้วจากตำแหน่งปีที่เป็นกู่ทรัพย์นะคะเพราะฉะนั้นตำแหน่งกู่ทรัพย์เมื่อชงกันกลายเป็นทรัพย์สินมหาศาลให้กับดวงชะตาของน้องรักวนีนะคะวันนี้เรารู้ลักษณะของรูปดวงคนนี้เรามาดูช่วงเดินดวงกันนะคะถามว่า ดวงแบบนี้เงินทองไหลมาเทมานะคะและมีเรื่องของการเงินถึงแม้ตำแหน่งปีกับตำแหน่งวันจะชงกันก็หมายถึงว่า จะต้องเดินทางตลอดมักจะมีเหตุ พลิก เปลี่ยนแปลงตลอดในเรื่องของการสร้างรูปแบบงานนะคะการชงแบบนี้ไม่ได้เสียเพราะเนื่องจากการชงแบบนี้ไม่ได้ตำแหน่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินตำแหน่งชงแบบนี้เป็นลักษณะของการเปลี่ยน พื้นที่ จากความไม่มั่นคงกลายเป็นความมั่นคงนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของรูปดวงเนี่ยแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันเราก็จะดูลักษณะของรูปดวงเพราะฉะนั้นรูปดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคราวนี้เรามาดูตัวเดินดวงชะตากันสักนิดหนึ่งนะคะเธอเดินดวงชะตานะคะใน ช่วงอายุ 17 ปี 8 เดือนในตำแหน่งที่2นะคะคือตำแหน่งนี้นะเข้าพื้นที่แข็งแกร่งด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ตรงจุดนี้กันนะคะช่วงอายุ 17 ปี 8 เดือนเป็นต้นไปปัจจุบันน้องเบสเนี่ยนะคะเธอมีอายุอยู่ที่ 20 ปีเข้า 21 ปีนะคะเธอเดินดวงธาตุนี้ตั้งแต่ช่วงอายุ 17 ปี 8 เดือน ถ้าเรานับอายุ เราจะไม่บวกในลักษณะของโหราศาสตร์ไทยแต่โหราศาสตร์จีนจะบวกในท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยจะอยู่ที่อายุ 16 ปี 8 เดือนที่เธอเดินดวงชะตานะคะเพราะฉะนั้นช่วงอายุ 15-16 เนี่ยนะคะเธอเป็นคนที่ เรียนรู้อะไรเร็วแล้วก็มีการพัฒนาช่วงนั้นจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะซึ่งอาจารย์ไม่ได้ไปตามในเรื่องของอินสตาแกรมของน้องเบสนะคะเพราะว่า เนื่องจาก ยังไม่ได้ทำอินสตาแกรมเรียกง่ายๆแต่ว่าตอนนี้กำลังจะเริ่มไปศึกษาเรื่องอินสตาแกรมแล้วเดี๋ยวจะลงเคสอะไรต่างๆเป็นรูปแบบสร้างความสำเร็จของคนนะคะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวตำแหน่ง ของเดือนช่วงวัยของน้องเบสเนี่ยเธอเดินตั้งแต่ช่วงอายุ 16 ปี 8 เดือนช่วงนั้นเนี่ย ถ้าถามว่าจะอยู่ในช่วงคนที่เรียนมหาลัยนะคะและกำลังเริ่มศึกษานะคะถ้าอยู่ในช่วงอายุ 16-17 เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเบสเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ชอบในรูปแบบของงานทาง Facebook ทางอะไรพวกนี้มาก่อนแน่นอนนะคะนั้นก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับของน้องเบสก็ไปตามดูเอานะคะดวงของเธอเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงนั้นและตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งที่ การสร้างรูปแบบนะคะแล้วเป็นพื้นที่ ที่ส่งถึงตำแหน่งปีนะคะ และเป็นพื้นที่ที่ดีเป็นพื้นที่ เรียกง่ายๆว่าตรงนี้กลายเป็นพื้นที่กลุ่มพื้นที่ธาตุไม้เป็นพื้นที่ที่ดีของธาตุไฟวันเกิด และก็เข้าตำแหน่งนี้อีกเพราะฉะนั้นมันเป็นลักษณะของการ สร้างสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเธอสามารถหารายได้จาก ทางไกลและสร้างความสำเร็จให้กับเธอตั้งแต่ช่วงอายุ 17 ปี 8 เดือนก็คือถ้านับช่วงดวงก็ตั้งแต่อายุ 16 ปีนะคะอาจจะไม่ได้เป็นตัวเธอเองแต่เป็นลักษณะของการสร้างรายได้สร้างเงินเนี่ยนะคะจนถึงอายุ 26 นะคะอีก 5 ปีนะคะในช่วงจังหวะชีวิตและก็มาเดินธาตุใหม่ในธาตุนักษัตริย์ธาตุดินกันอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง ตำแหน่งพื้นที่กลุ่มธาตุไม้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ดีสำหรับในดวงแต่ในช่วงแรกช่วงอายุ7ปีจนถึง17ปีเนี่ยนะคะเป็นอาจจะยังเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดีนักเหมือนกับชีวิต พร้อมที่จะเรียนรู้อาจจะยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่แต่พอเธออายุ16เนี่ยเธอเริ่มที่ จากความที่มีรากฐานความคิดมาสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองถือว่าระยะเวลาจาก16ปีปัจจุบันน้องเบสอายุ21ปีนะคะเข้าที่20ถ้าเป็นดวงจริงก็จะ22ปีเนี่ย 4-5 ปีนี้ถือว่าเธอทำงานหนักแล้วสร้างความสำเร็จให้กับดวงเธอมากนะคะสำหรับดวงแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้คราวนี้เดี๋ยวเรามา ดูแยกดวงกันก่อนพอเราดูแยกดวงเดี๋ยวเรามาดูดวงความสัมพันธ์กับคู่แล้วก็ลักษณะของโครงสร้างใบหน้ากันนะคะเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดไปเป็นคนธาตุไฟนะคะนักศาสตร์จอนะคะนั่งกู่ซับพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงแรงการสร้างไอเดียความคิดนะคะเพราะเป็นเรื่องของการถ่ายเทยิ่งคิดยิ่งทำ connection อะไรใหม่ๆก็จะสร้างโอกาสให้กับตัวเธอและกลายเป็นทรัพย์สินนะคะราศีธาตุรากนะคะเข้าหลักห้าในพื้นดวงเข้ากับเป็นพื้นที่ธาตุน้ำกลายเป็นธาตุน้ำเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งได้ในพื้นที่ที่ดีนะคะแต่เดือนชะตาอาจจะไม่ส่งเสริมเพราะฉะนั้นช่วงวัยเด็กเนี่ยเธออาจจะอยากจะทำอะไรแต่ยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะคะเมื่อเดินดวงมาท่าที่2เนี่ยนะคะก็ยังเหมือนกับว่า ยังมีประเด็นปัญหานะคะเพราะฉะนั้นในช่วงวัยเด็กเนี่ยครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยโอเคนะคะอาจจะมีประเด็นปัญหาเรื่องของการเงินเรื่องอะไรต่างๆก่อนที่น้องเบสจะอายุ15ปีนะคะอาจจะต้องเป็นช่วงที่อาจจะเป็นดวงคุณสมรักคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ดูแลลูกนะคะอาจจะมีประเด็นปัญหาและเป็นช่วงที่ดีสำหรับดวงน้องเบสในช่วงที่อายุตั้งแต่15ปีเป็นต้นไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเรามันจะมีช่วงปฐมวัยกลางวัยแล้วก็ช่วงปลายนะคะชีวิตของน้องเบสช่วงต้นเนี่ยค่อนข้างที่จะอาจจะยังไม่สวยเลิศหรูนะคะแต่มาช่วงกลางตั้งแต่ช่วงที่เธอทำงานเธอเริ่มสร้างไอเดียของเธอเธอสร้างความสำเร็จให้กับตัวเธอนะคะและตรงจุดนี้เป็นพื้นที่ที่ดีได้ว่าเกือบ20ปีนะคะแต่จะ20ปีช่วงนี้ดีแน่นอนนะคะแล้วมาช่วงนี้จะเป็นเรื่องของ การลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งอาจารย์จะไม่พูดไปเพราะเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเราจะพูดถึงแค่อีก5ปีที่จะเหลือจากนี้ไปนะคะส่วนรายละเอียดต่างๆเราจะเพิ่มเติมกันไปอีกทีหนึ่งนะคะถ้าดูกันอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นการดูดวงอาจารย์จะไม่ได้ไปดูยาวขนาดนั้นอาจจะอยู่ประมาณสัก5ปีสูงสุดนะคะไม่เกิน10ปีถ้า10ปีมันจะยาวไปนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะการเปลี่ยนดวงแล้วก็ปีแต่ละปีที่มาด้วยนะคะวันนี้เรามาดูลักษณะของ ช่วงเดือนกับปีนะคะก็เป็นพื้นที่ที่เป็นกู่ทรัพย์อย่างที่บอกว่าเหมือนกับตำแหน่งเนี้ยเป็นพื้นที่กู่ทรัพย์น้องเบสเกิดมาเนี่ยนะคะถือว่าดีนะคะคุณพ่อ มีเงินแต่เหมือนกับว่าการเงินเนี่ย ไม่ค่อยส่งเสริมนักนะคะหลังจากที่ช่วงที่น้องเบสเกิดมาเนี่ยครอบครัวอาจจะยัง ไม่ฐานะไม่ค่อยจะดีนักแต่จะมาดีช่วงตั้งแต่น้องเบสเริ่มทำงานนะคะถามว่าทำไมดวงแบบนี้คือถ้าผู้หญิงเป็นดวงธาตุเอียงเนี่ยจะเป็นคนที่แข็งแกร่งและก็จะเป็นคนที่สามารถลำดับชีวิตได้ดีมีความก้าวหน้าเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะถ้าสมมติว่าถ้าผู้หญิงเป็นเพศเอียงเนี่ยและถ้าได้แฟนเนี่ยเป็นธาตุอิ่มเนี่ยถามว่าเสียไหมไม่เสียคือผู้ชายจะเป็นกลายเป็นคนธาตุอิ่มเนี่ยจะเป็นคนละเอียดอ่อนส่วนผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนที่แข็งแกร่งทำงานข้างนอกเก่งสามารถจัดการในเรื่องของการบริหารราชการได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเรื่องของอิ่มเอียงหนึ่งและก็ลักษณะของการสร้างรูปดวงรูปดวงก็คือช่วงเกิดช่วงเดือนเกิดช่วงวันเกิดแล้วก็ช่วงเดินดวงด้วยความแข็งแกร่งของดวงมันจะเป็นช่วงระยะเวลาวัยของความสัมพันธ์ในช่วงเดินดวงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของดวงเนี่ยมันจะประกอบหลายอย่างแต่ถ้าเรามองลักษณะ ขาดในช่วง5ปีเป็นเรื่องของการดูภาพรวมนะคะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับดวงของน้องเบสโดยเฉพาะคนธาตุไฟเนี่ยนะคะ เดินช่วงนี้ ไม่ต้องคิดเลยนะคะถามว่าปีชวดที่ผ่านมาเธอก็ดัง นะคะปีฉลูเธอก็ดัง2ปีนี้ขึ้นธาตุทองนะคะปี63 64นะคะพอมา65ธาตุน้ำก็ยังเป็นปีที่สร้างโอกาสนะคะถือว่าดีปี66ก็ยังเป็นปีที่ดีสำหรับดวงน้องเบสเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เกิดขึ้น ถามว่าตั้งแต่ปลายปีปีชวดทำไมไม่เสียเนื่องจากเข้ารับตำแหน่งปีนะคะเข้าตำแหน่งปีเนี่ยและเป็นปีที่ส่งเสริมในเรื่องของความคิดการสร้างรูปแบบการพัฒนาเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ดีส่งเสริมให้กับดวงเขานะคะคนเรามันเป็นจังหวะชีวิตและก็จังหวะของโอกาสที่ได้รับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เกิดขึ้นของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันและเป็นโอกาสตามจังหวะและเหตุการณ์นะคะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละคนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาและโอกาสทั้งนั้นนะคะวันนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไม่ได้อธิบายนะคะก็เดี๋ยวอธิบายตรงจุดนี้นิดนึงวันนี้เดินดวงเนี่ยเป็นพื้นที่ธาตุไม้ถามว่าตรงนี้พื้นที่ธาตุไม้เป็นพื้นที่ ของการต่อเนื่องของปีนะคะถ้าเราสังเกตเนี่ยอย่างเช่นเดือน ธันวา พฤศจิกาธันวามกราเป็นพื้นที่ธาตุไม้อย่างที่เคยพูดไปแล้วก็มาที่เดือน กุมภามีนาเมษาก็พื้นที่ธาตุไม้อันนั้นเป็นพื้นที่ธาตุน้ำนะคะ พฤศจิกาธันวามกราธาตุน้ำ กุมภามีนาเมษาก็จะเป็นธาตุไม้ พฤษภามิถุนากรกฎาธาตุไฟ กรกฎาสิงหากันยาตุลาก็จะเป็นธาตุทอง เพราะฉะนั้นครบละ4ธาตุธาตุละ3เดือน ส่วนธาตุดินเนี่ยเป็นธาตุที่เกี่ยวเนื่องกับพื้นที่ทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดกลุ่มพื้นที่ธาตุดินจะเป็นพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินการลงทุน ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูว่าธาตุดินเนี่ยเป็นอะไรในดวงของคุณ ทรัพย์สินที่ได้มาเป็นในรูปแบบไหน เพราะฉะนั้นแต่ละคนมีลักษณะรูปดวงหรือพื้นที่ไม่เหมือนกัน และเป็นพื้นที่ที่สร้างโอกาสในชีวิตที่แตกต่างกันในเรื่องของการประกอบอาชีพนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ดวงใบหน้าของน้องเบสกันสักนิดหนึ่งนะคะ น้องเบสนะคะเป็นคนลักษณะใบหน้าคางแหลมนะคะ หน้าผากสวยนะคะ ช่วงต้นชีวิตดีนะคะ โดยเฉพาะตั้งแต่อายุ15เนี่ยเขาจะนับตั้งแต่โคนผม 15 16 ลากมาหน้าผากน้องเบสสวยนะคะ โครงจมูกตรงนี้รับนะคะ คิ้วดีนะคะ เป็นลักษณะของคิ้วที่ มีคนให้โอกาสในชีวิต มีเพื่อนฝูง มีมิตรภาพที่ดีนะคะ ปลายจมูกนิ่ง เป็นคนที่ค่อนข้างตรงไปตรงมานะคะ มีเสน่ห์ในตัวเอง ดวงตา เป็นคนตาแข็ง เป็นคนที่ ดวงตาขาวดำชัดเจนนะคะ เป็นคนที่แววตาสดใส เป็นลักษณะของช่วงจังหวะชีวิตที่สร้างโอกาสที่ดี เรื่องของดวงตานะคะ ดำขาวจะต้องชัดเจนนะคะ เป็นลักษณะของโงเ่เฮงที่จะบ่งบอกถึงโอกาสที่จะได้รับนะคะ ในเรื่องของโหนกแก้มนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีโหนกแก้มนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้ค่อนข้างไม่สูง แต่เป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วเป็นคนที่สามารถรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดี คือเป็นคนที่จัดระบบระเบียบได้อย่างดีนะคะ ลักษณะโครงโหนกแก้มนะคะ แก้มมีเนื้อเป็นคนที่หาทรัพย์ได้ดี สามารถเก็บทรัพย์ได้นะคะ เรื่องของมุมปากเป็นคนที่พูดจาไพเราะ เป็นคนที่พูดจามีคนรักคนชอบเป็นเสน่ห์นะคะ เรื่องของคางถึงแม้จะแหลมแต่ว่ามีลักษณะมีเนื้อเป็นคนมีกินมีใช้ไม่อดนะคะ ในช่วงจังหวะ เพราะฉะนั้นสัดส่วนบนใบหน้าในช่วงอายุณเวลานี้นะคะ ถามเรื่องโง่เฮงเนี่ยจะต้องดูได้ถึงตลอดชีวิตไหม โง่เฮงนี่สามารถดูได้ตลอดชีวิตแต่จะเป็นช่วงเวลานะคะคำว่าช่วงเวลาคืออะไร ช่วงเวลาก็คือในช่วงตรงจุดช่วงอายุณขนาดนี้ดวงของคุณดีไม่ดีนะคะ สมมติถ้าคุณอายุอยู่ 20 เราก็อาจจะดูแค่หน้าผากถึงคิ้ว บางคนอาจจะเข้าใจที่ทางช่องนำเสนอไม่ใช่นะคะ จะต้องดูหน้าทั้งหมด ดูหนังสือผิวใบหน้า ลักษณะโครงต่างๆนะคะ เรื่องของการแต่งหน้าเนี่ยอาจจะช่วยได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดนะคะ การแต่งหน้ามันจะมีลักษณะเรื่องของออร่า เรื่องของผิวพรรณ เรื่องของโอกาสนะคะ มันจะเข้ามาประกอบกันในลักษณะของจังหวะชีวิตด้วยนะคะ เรื่องของ ผิวพรรณเนี่ยนะคะความขาวดำไม่เกี่ยวนะคะต้องเป็นผิวที่เสมอเป็นผิวที่เนียนนะคะไม่มีถึงมีริ้วรอยแต่ริ้วรอยออกมาเป็นริ้วรอยที่ดูสวยงามไม่ไปขัดบางจุดนะคะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตามจังหวะอันนั้นเราจะโฟกัสไปในช่วงของเกณฑ์อายุนะคะปัจจุบันน้องเบสอายุ20ปีจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะคะหน้าผากเธอสวย ไม่เสียนะคะช่วงจังหวะนี้ดี19 20อยู่ตำแหน่งนี้นะคะของผู้หญิง ในช่วงนี้เธอสวย เพราะฉะนั้นโอกาสในชีวิตเนี่ยเพราะตำแหน่งตั้งแต่ตรงนี้16เลยนะคะเป็นโอกาสที่ดีและพื้นดวงเธอ ในเรื่องของความคิดหรือโอกาสที่ได้รับ นะคะจะเป็นมุมที่ดีนะคะในหน้าผากเธอสวยเพราะฉะนั้นจนถึงอายุ25ตรงนี้ดีหมดนะคะเรื่องการลงทุนลงแรงอะไรดีนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะแล้วก็มาสุดท้ายที่ดวงเธอกันอีกนิดนึงเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ ความสัมพันธ์นะคะถ้าเราพูดถึงวันชะตาเกิดนะคะความสมพงษ์มีไหมมีที่ตำแหน่งวันชะตาเกิดหมายถึง ถ้ามีความสัมพันธ์เป็นลักษณะของความสมพงษ์นะคะ แปรธาตุเป็นพื้นที่ธาตุน้ำและราศีล่างเป็นพื้นที่ธาตุทองนะคะ ถือว่า คบกันสร้างความสำเร็จให้กันและกันนะคะในช่วงเดือนดวงชะตานะคะตำแหน่งปีนะคะเข้าหลักพื้นที่ฮักกันด้วยนะคะก็ถือว่าลักษณะของ ความนิยมชมชอบเกิดขึ้นมาดูที่ช่วงจังหวะเดินดวงกันนะคะจังหวะเดินดวงเนี่ยนะคะ น้องเบสนะคะ ถือว่าดวงของน้องตรงๆนะคะ เป็นพื้นที่ที่แข็งแกร่งให้กับน้องเบสนะคะเป็นพื้นที่ธาตุไฟส่วนตัวของ น้อง ตรงๆนะคะเป็นพื้นที่ นะคะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะลักษณะของพื้นดวงช่วงนี้นะคะ ดวงวันเดือนปีเกิดของน้องตรงๆเนี่ยตรงนี้เป็นลักษณะของ เฮงนะคะในดวงช่วงเดือนเกิดกับวันชะตาเกิดเนี่ยเมื่อมีการชงเนี่ยหลักเฮงหายไปปัญหาอุปสรรคจะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของน้องเบสเนี่ยพอเข้ามาในตำแหน่งของน้องตรงๆนะคะหรือถ้าในช่วงจังหวะชีวิตนะคะจะเป็นตำแหน่งนี้นะคะ ดวงน้องตรงๆเนี่ยเรื่องของความคิดหรือสร้างการพัฒนาอะไรเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จตำแหน่งนี้เป็นลักษณะของการชงลักษณะของลบแบกกุยอย่างที่เคยพูดไปหลายคลิปแล้ว ชงแล้วมีการเปลี่ยนแปลงนะคะชงแล้วไม่เหมือนเดิมชงแล้วเป็นการสร้างโอกาสใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการชงบางคนถือว่าชงแล้วไม่ดีแต่ถ้าถามว่าคนสองคนนี้นะคะเวลาสร้างคอลเลกชันสร้างรูปแบบงานเนี่ย เติบโตไหมเติบโตและสร้างความสำเร็จแน่นอนนะคะสำหรับคนสองคนนี้นะคะแต่ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่หรืออะไรนั้นเป็นเรื่องของอนาคตอาจารย์จะไม่พูดถึงนะคะณเวลานี้เราจะพูดถึงในเรื่องของการเป็นคู่รักความเหมาะสม การคบหาจะเป็นที่รักที่ถูกใจสำหรับคนรอบๆตัวนะคะอันนี้ลักษณะของการส่งเสริมในเรื่องของการงานซึ่งกันและกันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีในเรื่องของการส่งเสริมนะคะเราแยกไปทีละจุดเพราะดวงของน้องตรงๆเนี่ยจะเป็นพื้นที่ธาตุทองค่อนข้างที่แข็งแรงและราศีธาตุบนเนี่ยเป็นธาตุไม้นะคะ อาจจะค่อนข้างที่จะมีเรื่องข่าวผู้หญิงเยอะถ้ารูปลักษณะของพื้นดวงจะเป็นที่รักนะคะหรือเป็นลักษณะของ คนที่มีข่าวกับเรื่องผู้หญิงก็เลยอาจจะถูกมองในด้านลบนะคะแต่ถ้าถามในลักษณะของรูปดวง ตอนนี้เดินธาตุน้ำนะคะแล้วเกิดวันละกาเนี่ยเข้าพื้นที่ที่แข็งแกร่งนะคะเป็นพื้นที่ที่สร้างโอกาสและความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ย น้องตรงๆนะคะ จะได้รับความสำเร็จนะคะจากการทำงานทุกรูปแบบนะคะในเรื่องของความคิดการสร้างรูปแบบของงานนะคะถ้าถามว่าคนสองคนนี้เป็นรักหลอกๆไหมอย่างที่ข่าวพูดมาเขาจะเป็น คู่รักในลักษณะของ การได้รับความนิยมชมชอบแต่ถ้าจะไปถึงในเรื่องของการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตนะคะอันนั้นแยกทีละส่วนการใช้ชีวิตคู่ในอนาคตยังเป็นเรื่องอีกยาวนะคะยังไม่ได้ถึงเวลาตรงจุดนั้นแต่ณเวลานี้การคบหาดูใจ มีความจริงใจแล้วส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการคบหาดูใจกันเป็นเรื่องที่ดีสร้างความสำเร็จให้แก่กันและกันเหมือนกับดวงชะตาส่งเสริมกันถ้าเราเปรียบเทียบการใช้ชีวิตคู่คือการส่งเสริมซึ่งกันและกันและสร้างความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นการคบการมีเพื่อนการมีคู่จิ้มเป็นเรื่องที่ดีมีการสร้างความสำเร็จในเรื่องของงาน แถมยังเป็นในเรื่องของการสร้างกระแส ทำให้ตัวเราเอง ดีขึ้นเหมือนกับดวงส่งเสริมซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของชีวิตคู่ในบั้นปลายเรื่องอะไรแล้วแต่ยังเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าชีวิตของคนเรามันยังมีลักษณะของการเดินดูและจังหวะชีวิตที่อาจจะต้องไปเจอหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของอนาคตณปัจจุบันถือว่าเป็นดวงที่ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของดวงของเบสอีกครั้งหนึ่งสรุปนะคะในช่วงปีกันนะคะหลังจากนี้ไปเนี่ยนะคะเข้าสู่ปีนี้ 2564 นะคะยังเป็นเข้าหลักห้าเป็นเรื่องของทรัพย์สินนะคะถือว่ายังเป็นพื้นที่ที่ดีนะคะแล้วก็มาปี 2566 ก็เข้าหลักห้าเป็นพื้นที่ที่ดีให้กับตำแหน่งดวงชะตาอีก 2565 2566 ก็จะมี 2567 เข้าหลักชงแล้วก็หลักเฮงนะคะ อันนั้นก็คือต้องไปปรับไปแก้กันอีกทีหนึ่งแต่ อีก 2 ปีข้างหน้ายังเป็นช่วงของการสร้างโอกาสสร้าง connection และก็สร้างความสำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เอาเป็นว่าในคลิปนี้น่าจะ ได้ รูปแบบอะไรมากมาย แต่ปี 2566 นะคะ จะเป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งนะ ถึงแม้จะเป็นพื้นที่ที่ดีนะคะ แต่จะเป็นเรื่องของระบบหรือการเปลี่ยนแปลง น่าจะมีรูปแบบของการลงทุนนะคะสำหรับตัวน้องเบสนะ เดี๋ยว รอดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวของดวงน้องเบสเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าอาจารย์ก็จะวิเคราะห์ไปตามช่วงจังหวะ 4 ปีนี้จะเป็นปีที่สร้างโอกาสแล้วเธอจะขยายงานของเธอไปอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ รอดูอนาคตของเธอกันสำหรับแฟนคลับของน้องเบสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะน่าจะได้ข้อมูลนะคะสำหรับเน็ตไอดอลที่ประสบความสำเร็จจากการทำ YouTube สร้าง Instagram สร้าง connection และสร้างความสำเร็จนะคะ ถือว่าเธอเป็นคนเก่งแล้วก็ค่อนข้างเก่งมาก แล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองนะคะ ก็ เป็นรูปแบบดวงที่ดี แล้วก็เป็นแนวทางให้สำหรับคนที่มีความฝันและก็มีกำลังใจในชีวิตที่จะ ทำนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเราลงมือทำก็จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเราอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้ามีคำถามอะไรหรืออยากจะสอบถามหรืออะไรต่างๆ ก็เขียนคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะคะ ไม่ได้ปิดฟิวเจอร์ความคิดเห็นนะคะ สามารถเขียนถามมาได้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ